กลับสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับ กับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆมาแบ่งปันพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับผม เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ มาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกเป็นกะลาแกะลาหูหลวงพ่อน้อยนะครับองค์นี้เป็นงาแกะนะครับงาแกะนะครับผมด้านหลังมีจานเต็มสูตรนะครับมีจานเต็มสูตรนะครับเปิดแบ่งปันราคาเบาๆนะครับ เอาราคา 2,800 บาทนะครับ 2,800 บาทนะครับ ส่วนองค์ที่2รายการที่2นะครับเป็นพระท่ากระดานสนิมแดงนะครับองค์นี้เป็นพระท่ากระดานสนิมแดง นะครับสภาพสวยนะครับสภาพสวยนะครับ เขาเรียกพิมพ์เสียนแฉกนะครับเสียนแฉกนะครับองค์นี้เอา 1,500 บาทแล้วกันนะครับเปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ ถูกใจก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับเนื้อผงกะลาหลังแบบนะครับเลี่ยมจับขอบเงินวินเทจแบบโบราณนะครับ สวยงามคลาสสิกครับสวยงามคลาสสิกนะครับองค์นี้นะครับเอา 2,500 นะครับ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ ถูกใจก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับผมรายการต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อพระสังกัจจายนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับเนื้อสำริดเงินนะครับหลวงพ่อดิษนะครับหลวงพ่อดิษวัดปากสะนะครับ เนื้อสำริดเงินสภาพสวยมากเลยนะครับสภาพสวยนะครับ องค์นี้เปิดไว้ 2,000 นะครับเปิดไว้ 2,000 นะครับหายากนะครับหายากนะครับพระสังกัจจายหลวงพ่อดิษวัดปากสะนะครับ พระทางใต้นะครับพระทางใต้นะครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณเป็นเนื้อทองผสมครับองค์นี้สภาพสวยนะครับสภาพสวยนะครับองค์นี้ขอเปิดไว้ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับเนื้อจะย่นย่นเก่าๆนะครับเนื้อย่นย่นเก่าๆนะครับเนื้อย่นย่นเก่าๆนะครับสภาพสวยเลยนะครับ ลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้นะครับลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้นะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ก็เนื้อหาเก่ามันนะครับเป็นพระ หลวงพ่อเงินนะครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาเช่นกันนะครับองค์นี้ก็เนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับผมองค์นี้ก็ขอเปิดไว้ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับวันนี้ได้หลวงพ่อเงินสวยๆมาหลายองค์นะครับต่อไปองค์ที่3ครับพิมพ์ขี้ตานะครับองค์ที่3นะครับองค์นี้ก็จะอ้วนล่ำนะครับอ้วนล่ำนะครับสภาพสวยนะครับสภาพสวยนะครับพระก็ถือว่าผ่านการใช้มาบ้างนะครับแต่โดยรวมถือว่าสวยคลาสสิกนะครับหลวงพ่อเงินเนื้อหามันๆนะครับเนื้อหามันๆนะครับเอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปอีกองค์หนึ่งครับพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เก่าสุดๆเลยนะครับองค์นี้เก่าสวยนะครับองค์นี้เก่าสวยคลาสสิกครับเก่าสวยคลาสสิกหล่อแบบโบราณศิลป์ชาวบ้านนะครับหล่อแบบโบราณศิลป์ชาวบ้านนะครับเนื้อหามันๆนะครับเนื้อหามันๆนะครับองค์นี้เปิดไว้ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0979566370 นะครับต่อไปเป็นพระร่วงนะครับพระร่วงนะครับองค์นี้ออกเนื้อสนิมเขียวๆนะครับสนิมเขียวๆพระร่วงกุตะวันคโลกนะครับกุตะวันคโลกสุโขทัยนะครับสภาพสวยนะครับพระร่วงหลังรางปืนนะครับกุถูกตะวันคโลกสุโขทัยนะครับองค์นี้ขอ 1,500 บาทแล้วกันนะครับ 1,500 บาทนะครับพระร่วงจะมี2องค์นะครับจะมี2องค์นะครับอีกองค์หนึ่งก็สนิมออกแดงๆนะครับมาพร้อมตลับนะครับเป็นตลับ เขาเรียกตลับงานไมคอนนะครับตลับงานไมคอนใส่พร้อมห้อยเลยนะครับเอา 1,500 บาทเช่นกันนะครับ 1,500 บาทนะครับชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม จะมี2องค์นะครับสำหรับพระร่วงนะครับรายการต่อไปนะครับก็จะเป็นพระกรุอันนี้จะเป็นทรงเครื่องนะครับทรงเครื่องนะครับเป็นเขาเรียกเนื้อสำริดสนิมเขียวนะครับสำริดสนิมเขียวนะครับองค์นี้ก็สวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิกนะครับเอา 1,500 บาทนะครับองค์นี้นะฮะ 1,500 บาทนะครับอันนี้เป็นพระพุทธทรงเครื่องนะครับพระพุทธทรงเครื่องเนื้อสำริดสนิมเขียวนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับหน้าตักก็ขนาดห้อยคอนะครับประมาณ1นิ้วนะครับ ขนาดห้อยคอนะครับเอา 1,500 บาทเช่นกันนะครับ 1,500 บาทนะครับเป็นสำริดสนิมเขียวนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับได้มา3องค์นะครับสำริดสนิมเขียวนะครับต่อไปองค์ที่3นะครับ องค์ที่3จะเป็นพิมพ์ <coughs> เป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ทางอยุธยานะครับองค์นี้นะฮะพิมพ์อยุธยานะครับขนาดห้อยคอนะครับขนาดห้อยคอนะครับพระเนื้อหาสวยงามนะครับพระเนื้อหาสวยงามนะครับลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก็จะมีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันทุกวันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ